กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขาในช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะคะอ่ะใครสนใจลงโฆษณาลงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นะคะ ข่าวสุดท้ายตบท้ายข่าวของพระเอกคนนี้เคนภูภูมิยืนยันไม่หมดโปรนะคะ อะไรอ่ะ โกเหรอ โกคือสถานะแฟนเอสเธอร์ ก็สุดท้ายเขาไม่ได้เลิกกันใช่ไหม เขาจีบสำเร็จใช่ไหม ให้อภัยจีบสำเร็จมันคงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วเธอคู่นี้ เห็นว่าไปเปิดร้านร้านอะไรอยู่ที่หาดใหญ่ก็ไม่รู้น้องเคนภูภูมินะคะมาที่ข่าวนี้ดีกว่าข่าวนี้สนุกกว่าเยอะ กงยูใช่ไหม เขาชื่อกงยูเมืองไทยใช่ไหม ตกเป็นของครูไพบูลย์นะคะหนุ่มหล่อของดิฉันนะคะเคลียร์แล้วฉายากงยูเมืองไทยได้แต่ใดมานะคะ ลูกตกเปสุดฤทธิ์นะคะ ขอภาพใหญ่หน่อยได้ไหมคะ ขอภาพใหญ่ขึ้นค่ะ แน่นนะคะแกแกหล่อนะแกหล่อขึ้นนะ ลูกไม่ได้มองหน้าคุณครูนะคะ มองที่ลูกตกเปค่ะนะคะ เป็นอีกประเด็นอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับครูไพบูลย์นะคะไม่ใช่ครูปรีชานะคะครูไพบูลย์นะคะศิลปินลูกทุ่งเจ้าของค่ายเพลงจวดจ๊าดเหรอ สตูดิโอ นะคะที่ถูกขนานนามว่าเป็นกงยูเมืองไทย ล่าสุดนะคะมีอินฟลูเอนเซอร์นะคะจากช่องช่องหนึ่งได้มีโอกาสไปเจอครูไพบูลย์จึงถามที่มาที่ไปของฉายาดังกล่าวนะคะว่าเฮ้ยได้มาได้ยังไงกับฉายากงยูเมืองไทยลายมึงมีรูปกงยูไหม มึงต้องขึ้นภาพเปรียบเทียบนะ อ๋อคนนี้เหรอในขอดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมกงยูอ่ะ คนนี้หรือเปล่าที่เล่นเรื่องอันนี้ปูซานป่ะซอมบี้ป่ะ ใช่ไหมอ๋อวิคล้ายๆนะ มีความคล้ายมีความคล้ายนะเออนะคนนี้ไงที่เล่นซอมบี้ปูซานใช่ไหมเออแล้วครูไพบูลย์จะเล่นเป็นซอมบี้อะไรอ่ะ คนพูดซอมบี้จวดจ๊าดเหรอนะคะด้านครูก็ตอบว่าตอนแรกๆก็งงไม่รู้เลยว่าเอ้ยไปเหมือนใคร แล้วก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนใครมาก่อนนะคะเราก็บ้านนอกหน้าตาก็บ้านๆนะคะถ้ากินได้อยู่แต่พอไปหาดูว่ากงยูคือใครเนี่ยก็เห็นแล้วก็ตกใจ ว่าเขาเป็นดาราเกาหลีเหมือนเขาเป็นระดับซุปเปอร์สตาร์เอเชียระดับโลกและที่สำคัญเนี่ยเขาหล่อมากนะคะแฟนคลับก็มีทั่วโลกนะคะซึ่งพอเห็นแบบนั้นเนี่ยคือเราก็เฮ้ยไม่ได้เหมือนไม่มีส่วนเหมือนเราก็หน้าตาก็แบบบ้านๆแต่เขาหล่อมากก็เลยรู้สึกสบายใจว่าอ๋อ มันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราเพียงแค่มีคนบางกลุ่มเนี่ยต้องการจะพาดพิงแต่ก็พาดพิงในทางที่ดีนะคะเหมือนกงยูนะคะ อ่าอย่าดึงไปเกี่ยวโยงเพื่อเกิดกระแสดราม่านะครับสำหรับประเด็นนี้เนี่ยเขายืนยันว่าไม่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกงยูด้วยซ้ำไม่เคยบอกว่าตัวเองเนี่ยหล่อหน้าตาดีธรรมดาปกตินะคะอืมนะกงยูเมืองไทยเลิศเห็นไหมลัน อะไรนะ อะไรนะ หนูรัตก็เป็นดาราฮอลลีวูด เขาเป็นนางเอกหนังฮอลลีวูดเป็นนางเอกหนังไอ้นี่นะไซไฟ อืมนะคะก็ไปเดากันเอาเองว่าไซไฟเรื่องอะไรนะคะ เอออันนี้กงยูเมืองไทยนะคะ <laughs> เลิศค่ะ อ๋อ พระเอกซอมบี้อะไรปูซานใช่ไหมที่นั่งรถไฟไปแล้วมีผีซอมบี้ขึ้นมาบนรถไฟใช่ไหม อ๋อก็หล่ออยู่นะคนนี้กินได้ นะคะ น่ารักอายุเยอะแล้วนี่แต่ยังหล่ออยู่เลย ชะนีไทยชอบหน้าอย่างเงี้ย หน้าแบบตีๆน่ารักน่ารักดูเป็นผู้ชายอบอุ่น กระเทยก็ชอบนะ อะไรนะ ชาคิดทำไม ไม่ใช่พี่ชาคิดก็มีลูกมีเมียแล้วอย่าเอาเขาไปยุ่ง กงยูเขายัง นู้นอยู่ นะคะเออนะคะกงยูเมืองไทยหนูรัตเขาก็จะเป็นถ้าเกิดหนูรัตเนี่ยเขาจะก็จะเป็นไอ้นี่นะ ฟ้านปิงปิง รู้จักเปล่า ถ้าเกิดครูไพบูลย์เป็นกงยูเมืองไทยหนูรัตก็จะเป็นฟ้านปิงปิงแห่งเมืองไทย อ่ะเวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเลิกเพอร์เจอร์นะคะอ่ะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าใครอยากลงโฆษณาลงได้เลยนะคะวันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ